สองใกล้แล้วจ้า ประดับเกียรติใสนะคะเนาะ ได้ยิ้มได้หัวได้เว้านะจ้า ถ้าสิเว้าไทยมันก็หลงโคกนะจ๊ะเนาะ <laughs> No, it's over there. Sorry, sorry. ผิดกฎค่ะไปจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณเพนด้วยจ้า รอบสองจ้า รอบสองใกล้แล้วจ้า ประดับเกียรติแล้วนะจ้ามื้อนี้ก็สิได้กล่าวคำว่า โอ้ใกล้แล้วมื้อนี้ก็สิได้ลงแล้วเด้อจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ สบายดีบ่เนาะจ้าเอาคือเอาอันนี้มาเนาะมื้อนี้มาจ้ามา ด้วย แล้วก็ทำงานบ้านไปด้วย เอออะไรในขี้โพก จังไหน ได้เห็ดอะไรครับพี่มีนา แช่น้ำนานแล้วพี่ขอสระผมก่อน ฟังน้องกุ้ง พี่ป่านี่คือสาวอุดสาวขอนแก่น เนาะจ้า พี่อ่อนนี่สาวอีหยังก็พี่อ่อน ที่แวะมาให้กำลังใจสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบใจหลายๆจ้า ขอบใจจ้า ขอบใจจ้า คุณพี่ เมื่อวันรู้สึกว่าวันจันทร์เรื่องอังคารนี่ก็เศร้าตกแล้วล่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ้มนะจ๊ะเนาะ ทำกับข้าวSteven and Sarah Travel is watching สวัสดีค่ะ น้องกุ้งยังมีครอบครัวอยู่ด้วย ปวดพอดี <laughs> พี่มีนาอยู่เมืองไหนที่เดนมาร์กคะ เพราะความเคยชิน 18 ปี สู้ๆกับพี่มีนา I understood that กุ้งยังคุยพี่เกรดบาบะ สวัสดีทุกๆคน ค่ะ แต่ตอนเย็นฝนตกมีความรู้สึกว่าหนาวนาเป็นอย่างไรบ้างพี่สาว ช่วงนี้ไม่ได้เข้าไปบ้านใครขอโทษ ขออภัยด้วยเด้อเพื่อนๆพี่ๆ คิด ประเทศอะไรคะคุณเพน คุณเพนอยู่แคนาดาคือกันจ้า สวัสดีค่ะน้องเกรซนะจ๊ะพี่ติมกระทัก
รอบค่ะ เก็บมาแล้วเราก็มา
What happened? นี่แม่พี่เกรดเฮ็ดเพิงแม่พี่เกรด เนาะ พาลงพาลงบาดนี่น้ำอย่านั่งขุนๆค่ะทักทายนะจ๊ะนะวันนี้ทำอะไรกินน้องกุ้งและพี่ๆทุกคนคะวันนี้น้องจะทำสเต็ก ให้สามี ทักทายเนาะจ้า พี่ตุ้มลูกสาวกำนันมาเนาะจ้ะ เราก็มาทักทายเนาะคิด ประเทศอะไรคะคุณเพนคุณเพนอยู่แคนาดาคือกันจ้า สวัสดีค่ะน้องเกรซนะจ๊ะพี่ติมกระทักเป็นเพื่อนซี่แล้วเด้อเป็นเพราะเอิญอีหยัง เป็นแม่เชียวเนาะมาทักทายจ้าขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆเด้อจ้าคุณ นี่ สวัสดี Hi Sherry how are you วันหลังยกนิ้วให้เลย <laughs> โอตากเด้อย่านไข่ ใส่หมวก ใส่หมวกก็ย่านเด้อจ้ะใส่หมวกกุ้งบ่ค่อยออกถ้าฝนตกกุ้งสิบ่ออกข้างนอกสามี น้องนกยินดีที่ได้รู้จักค่ะหนาวฝนก็ตกค่ะอ๋อ อยู่นี่ฝนตกคือกันจ้าแต่ว่ามื้ออยู่นี่สิตกฮอดมื้อ แล้วบัดนี้เยก็เลยมาเปิด นี่ก็18 นาทีสวัสดีค่ะพี่มีนาเนาะจ้าเนาะ มาดาม คือมันหลายโพดติกินแต่สดๆติพี่มีนา ผัดน้ำมันหอยเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้าน้องซาร่านะจ๊ะ เอ็นนะจ๊ะ ส่งได้ค่ะอีหลีติ พระอีตู้เอาบ่ บ่จะเนี่ยเอาทับมีอยู่จากพี่เนี่ย แม่นบ่แม่นอยู่จ้ะ แล้วก็ขอบคุณ คุณ บุพชาติแสงดาวนะจ๊ะเนาะราตรีสวัสดิ์จ้านะน้องแสงดาว ไม่ได้งอนค่ะเห็นบ่ จ้ารอบสองจ้าทักทายได้เด้อจ้าเด้อ ก็อาจสิ พ่อจะ ฝนตกเด้ออย่าออกมาข้างนอกสิเป็นหวัดกระหม่อมท่านได้หุ่ม <laughs> ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะพี่ ทักทายค่ะ ฝนตกแห้งแห้ง น้องแสงดาวบสันว่า จ้าโชคดีนะคะพี่ตุ้มเห็นขอเห็นไปจ้าตอนนี้เขียนเห็นไปจ้า สะบันหันแหลกคือกันละไป โอ้ยพี่เอ้ย เฮาสิเฮ็ดอีหยังใดดีให้ถามเนี่ยก็ ตอนแรกว่าโอ้มื้อนี้คิดว่า ไปนั่งอันไลฟ์สดในอัน รถบ้านคณะว่าซั่นเป็นในเทเลอร์เนี่ย ต้องไปเปิด ใส่แล้วอยู่เทใส่ เอากรรไกรไปตัดเทใส่ สวัสดีค่ะมีนาไม่มีใครเลยนะบ้านห่างแต่ละหลัง2 กิโลอู้สวัสดีค่ะสาเหตุเป็น ก็พี่ส้นบได พี่ท่านถึงเวลาบ่าย 2น้องแสงดาวขอให้ พี่แป๋วเด้อจ้าเด้อทักทายกันเนาะจ้าเนาะ รักๆทุกคนนะคะ Love you too ไปทั้งบนรถเมล์ค่ะ ตลอดเส้นทางกลับบ้าน ว้าว ห่วงพี่เลย ห่วงพี่เลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะวันนี้ ทักทายเยอะแยะเลยค่ะนั่นเห็นบอพี่มีนาก็มีคนรักเนาะพี่มีนา ยังมีมูว่าวมูปากจ้าพี่มีนา ไปแต่เฮ็ดสเต็กให้คุณสามี พี่ติ๋มก็สิเฮ็ดดินเนอร์ทางนี้ก็สิเฮ็ด เตรียมของออกไว้เฮ็ดออก ยังไม่เยอะค่ะนั่น ทางนี้กำลังคิดว่าอาทิตย์หน้านี่ออกแน่ๆ สวัสดีขอบคุณ วันนี้ทำงานเหมือน ออกรบเลยวันนี้สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนกก็ทักทาย ยังก็อันที่เธออยู่ใส่เกาะ พี่แสงดาวพราวแสงหายไปไหนเนาะวันนี้หัว51 นาทีแล้วเอาบึดจำบึด51 นาทีบรูเท่าใดละจัดไปโลดเท่าใดก็ว่าเท่านั้นละน่าจะ ไม่ได้งอนค่ะ เดือนหน้าน้องจะกลับไทย12 วัน พี่ตุ้มสบายดีไหมคะ พี่ติ๋มก็ทักทายน้องพี่เกรดนะจ๊ะน้องทักทายกัน อยากได้ผักอีตูมา หลายคือยังนี่ เป็นเพื่อนซี่แล้วเด้อเป็นเพราะเอิญอีหยัง เป็นแม่เชียวเนาะมาทักทายจ้าขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆเด้อจ้าคุณไปด้วยค่ะพี่คิดถึงทุกคนขอบคุณค่ะพี่เกรดขอบคุณนะคะพี่เกรดขอบคุณค่ะ พี่เกรด เซส สวัสดีคุณสวัสดีเด้อคุณเพนเป็นเพื่อนกันแล้วได้บัตรอยู่ในห้างนะเกิดพร้อมกันเนาะเนาะคุณเพนเนาะ นี่เพื่อนอีกแล้วเด้อบาทที่นี่ คุณเพนเนาะ เพนนะคะยินดีค่ะพี่ยินดีค่ะพี่ติ๋ม thank you เด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆที่ จ้าเด้อ bye bye ค่ะพี่ติ๋ม bye bye ค่ะพี่ตุ้ม bye bye ค่ะพี่มีนา bye bye ค่ะพี่เกรด bye bye ค่ะพี่ คุณนายไดเอา หายจ้า พี่เกรดนี่ไงมาเหนื่อยๆนี่ไงสักแก้วเนี่ยพอดีเลยนั่น อากาศ ดีๆนี่โอ้ยจริง สวัสดี สวัสดีน้องกุ้งคิดถึงเด้อ หลายอยู่เบอร์นัง วินนิเพก โอ้ อยู่วินนิเพก น้ำได้บัตรเนี่ย รักรักน้องแสงดาวนะคะประสันว่าขอบคุณนะคะน้องแสงดาวขอบใจมากจ้า ขอบคุณเด้อจ้าเด้อโอเมนิโทบาร์โอเค now I know ไม่ได้งอนค่ะ เดือนหน้าน้องจะกลับไทย12วัน พี่ตุ้มสบายดีไหมคะ หลายๆอย่างนะจ๊ะเนาะว่า เฮาเฮ็ดเนี่ย เฮาเฮ็ด เองนะจ๊ะสวัสดีค่ะทักทายค่ะพี่ต้อยค่ะ น้องมาดามเกรซสวัสดีค่ะป้าต้อยคนสวยของพี่มีนา เคยให้กุ้งออกบาน ตุ่มหูสีชมพูไปใส่นอ เอาไว้แล้ว มันมาอีกแล้วเดี๋ยวคุณจะให้เบิ่งมืออื่นพุ่นละ รูดบีทรูทบีทรูท สวัสดีเด้อค่ะเด้อขอบคุณฟังเอาจ้าแม่นจ้าขอบคุณค่ะโอ้คุณอ่านให้ได้จ้ะบ่เป็นบทรัดอีหยังเนาะจำรัดบ่ได้เด้อบาดที่นี่หางเจียก็จำได้หางเจียก็จำบ่ได้ เพิ่นเป็นเจ้าของร้านอาหารคือกันจ้า ต้องไปเปิด